ก็ไม่พราดเอาไปแจกครูบาอาจารย์หมดเลยนะคะใครที่ครูไปเรียนด้วยนะครูทำมาแล้วครูก็ใส่ตัวเทสไปแจกไปแจกคนละสิอัน20อันทุกคนบอกดีหมดเลยเวิร์กมากตอนนั้นกำลังฟูเลยนะโอ้หจะปริญญาสิบปันแล้วแต่มนไปีกว่าแล้วนะสรุปว่าประมาณสองปีถึงได้ออกนะพอคิดค้นปีหนึ่งแต่มันยังไม่โอไม่โอนมันขาดอะไรเราครูอยากได้ช่วยในเรื่องฟันเหลืองเพราะว่าครูหาผ่าตัดผ่าตัดเสร็จปุ๊บอะค่ะกระดูกมันเกี่ยวข้องกับกระดูกกระดูกเปาะกระดูกเหลือง ันเหลืองโดยโดยโอัตโนมัติเลยมันเกิดปัญหาค่ะหลายหลายอย่างอะคะ่ะยาสีฟันเป็นอะไรที่ครูฝ่ฝันมากนะคะหาซื้อทุกยี่ห้อดังๆแพงๆที่ยู่จะรู้ว่ามีตัวยิบสาสิแบรนด์ในในในห้องคือจะสั่งซื้ออะไรที่ดีแพงของต่างประเทศอะไรที่คุณว่าแอมแอมอะไรก็ซื้อมาหมดหไม่ตอบโจทย์ครูเลยแล้วครูไม่ได้ใช้แป๊บเดียวนะคะครูใช้เป็นเดือนเป็นเดือนเป็นเดือนนานไม่ตอบโจทย์จนในที่สุดอะค่ะครูอะทำแจกครูบาอาร์แจกคนที่ครูรู้จักคุณรู้ไหมทุกคนบอกดีหมดมีคนเดียวเท่านั้นที่บอกกวว่่าาาาาเเิดดปปัััญหไไ้้ชมมมนนนนรรรโงแสีี มีแค่คนเดียวสมมติว่าเราแจกไปประมาณ500หลอดครูแจกไป500หลอดนี่เรื่องจริงนะคะแจกไป500หลอดคนละสิบสิบสิบอะไรเงี้ยมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีผลตอบกลับมาคนเดียวจริงจรว่า <Is it S 1> ขอ <be you? S 1> เปื่อยคอ,อ,อปากเปื่อยมีคนเดียวค่ะบ้านเขาใช้สามคนถ้าพูดชื่อคุณรู้จักหมดเลย<ม>คุณแม่เขาแฟนเขาแล้วก็ตัวเขาแฟนเขากับแม่เขาบอกใช้ดีมากใช้ดีมากแต่ตัวเขาเองอะค่ะนะคะแต่ตัวเขาเองใช้แล้วแพ้ตรงนี้นะคะ ี่ปานบอกว่าเราตอนนั้นเราแจไอ้ตอนปั๊บปีสามเนาะตัวเขาเองค่ะแพ้ตรงตรงตรงขอบปากคุณรู้ไหมเพียงคนเดียวพูดว่าติงแพ้ครูลมเลิกไม่ถิตทั้งทั้งที่ครูสั่งผลิตแล้วหลอดสั่งแล้วออกแบบทุกอย่างแล้วครูเคยเอาไปลงหน้า Facebook หลายคนน่าจะทำได้ไม่ใช่หลอดแบบนี้ไม่ใช่เป็นแบบนี้เป็นลายเหมือนไทยๆแต่เป็นสีเขียวนะคะ ลักษณะคล้ายๆนี้แต่ไม่ใช่ลายนี้ค่ะจะเป็นลายไทยๆสีเขียวนะคะถ้าใครจําได้นะนะอันนั้นก็คือแบบพี่ออกแบบตั้งแต่แรกเลยออกแบบเองนะคะออกแบบเองอันนี้ออกแบบเองทุกอย่างเลยร่วมกับน้องคนนึงที่เคยดูเป็นแอดมินให้กับเราเสร็จแล้วค่ะแค่ปัญหาคนคนเดียวครูสั่งงดการผลิตทั้งหมดไม่ผลิตค่ะนี่เรื่องจริงๆนะคะยึดมาจํายึดไปเลยไม่สนใจไม่เอาถ้ามีคนแพ้คนนึงครูจะมาวิเคราะห์ว่าเกิดจากอะไรไม่ปล่อยหลังจากนั้นค่ะคุณรู้ไหมครูใช้ S 1> <S 1> <S <an> <S เวลากับการอยู่กับยาสีฟันวิเคราะห์นานมากไปร้านก็ไปโรงงานจากก็ใน,นโรงงานผู้ชายคนหนึ่งที่ว่าแฟนเขาเรียนห้องเดียวกันกับเขาอ่ะถึงขั้นบุกไปเลยนะคะไปโรงงานแห่งนึงไปคุยไปพูดคุยเรื่องของสมุนไพรแล้วก็ได้คุยกับคนที่เป็นเจ้าของยาสีฟันที่เป็นโรงงานผลิตใหญ่ๆเลยนะคะสองสามเจ้าแล้วก็เป็นผู้หญิงที่เขาไปรับรางวัลอะไรแบบนี้ค่ะเขาส่งตัวเทสมาไม่โอเคครัวไม่โอเคจนในที่สุดกูรู้ไหมสวรรค์ปโปรดวันหนึ่งอะค่ะครูได้ไปโรงงานแห่งหนึ่ง แล้วโรงงานแห่งนั้นผลิตน้ำแบมบูรู้จับได้ใ่ไเราไปคุยอีกเรื่องหนึง่งแต่เราดันได้อีกเรื่องหนึง่งเขาคุยเรื่องโรงงานนะคะผลิตน้ําแบมบูผลิตน้ำแบมบ,ตบ,บูตอนแรกเราก็คือแบมบูเขาบอกว่าน้ำแบมบูเป็นน้าสกัดจากเยื่อไผ่นะคะเยื่อไผ่ที่ช่วยในเรื่องของเป็นน้ํำยาบ้วนปาก แม่เจ้านั่นแหละเป็นที่มาของทาให้ครัวค่ะกับบอสพี่อัค่ะมาคุยกันว่านั้นยาสีฟันของเราใส่แบนบูได้ไหมเฮ้ยเรามาคุยกันเสร็จแล้วเราก็เลยคุยกับโรงงานผลิตยาสีฟันที่เราเคยดีไว้อ่ะว่าเราสามารถเอายาสีฟันใส่กับน้ําแบมบูได้ไหมมันสามารถผสมเข้ากันไหมเขาก็บอกว่าใส่ได้แต่ด้วยกระบวนการมันไม่สามารถทําให้ซึมเข้ากันได้นะคะเพราะน้ําแบมบูคือน้ําที่ไม่ใช่น้ําสกัดแต่เป็นน้ำคือมันสกัดน้ำก็จริงแต่มันเป็นร้อนเย็นนะคะวิธีการทําของเขาค่ะมันจะใช้ระบบร้อนเย็นมันจะแยกกันอยู่มันจะแยกกันนนะะคทีี เขาก็บอกว่าเขาจะพยายามทําให้ดีที่สุดเลย,ยค่ะเพราะน้ําแบมบูม,มันจะต้องทาเป็นน้ำยาว้นปักเท่านั้นถ้าสติมาใส่กับยาสีฟันมันจะแยกชั้นครูเอากลับมาคิดเป็นการบ้านประมาณสักระยะหนึ่งแล้วครูก็ได้ไอเดียเฮ้ยงั้นเราก็ทําแบบนี้เนี่ค่ะแต่มันต้องเองี้ยนี่ค่ะเขยา่ากล่องเห็นไหมไปลองเขย่าดูค่ะดังกล่องซึ่งจริงๆครูออกแบบเองกับมือนะคะคร,ครูเป็นคนออกแบบขนาดกล่องออกแบบกล่องทุกอย่างเองกับมือ แล้วก็ให้เขามีแล้วโรงงานทํางหลายคนนะเทำไมจะทำกล่องหลวมจังเงยวะนี่ต้องมีคนหลายคนวะทำไมทำกล่องหลวมนี่แค่เรียกว่าแก้ปัญหาได้เลยนะใช่ค่ะคือครูก็เคยออกมาไลฟ์แล้วนะคะทุกปัญหาอะมันต้องมีทางแก้ครูค่ะก็เลยทําให้มันเขย่าได้เพื่อที่ให้น้ําแบบบูมันเข้าไปนะคะมันเข้าไปในยาสีฟันแบบนี้ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะถ้าไม่ได้ใช้นานน้ำาก็จะแย่เพราะฉะนั้นคณไปทำเหมือนเลขาเบาๆก่อนใช้บีบพี่วงแกให้หน่อยค่ะนวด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 หลอดอะค่ะนวดหลอดยาสีฟันนวดเบาๆอะค่ะให้น้ํามันซึมเข้าไปหมคะ ยาสิฟันค่ะขายเป็นแสนๆหลอดแล้วนะคะยาสิฟันเป็นน้องใหม่นะมาเมื่อไม่นานแต่ขายหลักแสนหลักเป็น